เดี๋ยวกูจะแจกใบเนื้อหาให้กับพวกเรานะครับ เป็นใบเนื้อหาที่ยังไม่ได้สรุปนะครับให้พวกเราเขียนลงไปให้ชัดเจนด้วยนะครับ ได้แล้วเขียนชื่อ ให้เรียบร้อย นะครับ ครับ อ่าเป็นแบบ ครับ Overload นะครับดูแล้ว overload ทำหน้าที่ตัดวงจรเมื่อกระแสเกินใช่ไหมครับ มาดูชนิดของ overload นะครับ overload แบ่งออกได้เป็นสองชนิด ชนิดที่หนึ่งก็คือชนิดที่ติดตั้งไว้ภายนอก external overload นะครับ external แปลว่าด้านนอกนะครับ external ชนิดที่หนึ่งนะครับ ไปเป็นชนิดที่สองก็คือชนิดติดตั้งไว้ภายในก็เรียกว่า internal overload อ่า ชนิดติดตั้งไว้ภายนอก นะครับหรือว่า external overload จะติดตั้งไว้ภายนอกตัวถังของคอมเพรสเซอร์นะครับดังที่ แสดงในรูปนะครับ อ่าถ้าเราสังเกตนะครับนี่คือตัว มอเตอร์คอมเพรสเซอร์นะครับ overload ติดตั้งไว้ตรงนี้ครับ ที่มือเราไปจับตรงนี้ครับนี่คือ overload นะครับติดตั้งไว้ภายนอกตัวถังของคอมเพรสเซอร์นะครับตั้งไว้ตรงนี้ครับ ชนิดต่อไปก็คือชนิดติดตั้งภายในนะครับจะติดตั้งไว้ ที่ภายในคอมเพรสเซอร์โดยจะติดตั้งไว้ที่ นะครับ ขดลวดของมอเตอร์คอมเพรสเซอร์ตามรูปนี้นะครับนี่ นี่อยู่ด้านในนะครับนี่ขดลวดของมอเตอร์ที่เขาพันไว้ส่วนตัวดำๆเนี้ยเป็น overload นะครับ overload ติดตั้งไว้นะครับแล้วมีสายไฟ ต่อมาภายนอกสองเส้นนี่ครับสองเส้นนี้ต่อมานอกตัว มอเตอร์คอมเพรสเซอร์เพื่อเอาไว้ต่อวงจร ใช่ไหมครับไปต่อวงจรนะครับตัวนี้ นี่คือ overload นะครับชนิดแบ่งออกได้เป็นสองชนิด internal กับ external นะครับ ทีนี้เรามาดู หลักการทำงานของ overload เดี๋ยวหลักการทำงาน ผมจะ ทำการทดลอง ที่ชุดสาธิต นะครับตรงนี้